หนึ่งในคำถามที่คนถามตุ๊กตาบ่อยๆ ก็คือกำลังวางแผนอยากจะกู้ซื้อบ้านต้องทำงานมาแล้วกี่เดือน ในเบื้องต้นนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการจะกู้ผ่านหรือไม่ผ่านนั้น ธนาคารหรือสถาบันการเงินแต่ละแห่ง เขาจะมีหลักเกณฑ์การพิจารณารวมไปถึงการกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้กู้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยปัจจัยหลักๆ จะพิจารณาจากอายุ อาชีพ รายได้ ประวัติการชำระหนี้ ภาระหนี้ต่างๆ รวมไปถึงอายุงาน ซึ่งนี่แหละค่ะ เลยเกิดเป็นคำถามว่าจะกู้เงินซื้อบ้านต้องทำงานกี่เดือน ถึงจะขอสินเชื่อกู้บ้านได้ คลิปนี้ตุ๊กตามีคำตอบค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ พอทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็เริ่มวางแผนอยากจะขยับขยายมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง กู้เงินซื้อบ้านใช่ไหมล่ะคะ แต่พอเราจะกู้เราก็จะเจอเงื่อนไขของอายุงาน ซึ่งก็จะเกิดคำถามว่าแล้วต้องทำงานกี่เดือนล่ะการจะสามารถกู้ซื้อบ้านได้นั้น ธนาคารจะพิจารณาจากอายุงานที่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีค่ะ โดยสามารถนับรวมกับอายุงานจากที่ทำงานเก่าได้ แต่ที่สำคัญก็คือต้องผ่านการทดลองงานของที่ทำงานปัจจุบันก่อน ซึ่งแปลว่าก็ต้องมีระยะเวลาการทำงานไม่ต่ำกว่า หก เดือน หรือว่าหากเรามีธุรกิจส่วนตัวก็ต้องประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปีค่ะ สงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า แล้วเขาจะดูอายุงานไปทำไมกัน การที่ธนาคารนำอายุงานเนี่ยมาเป็นหนึ่งในหลักเกณฑ์การพิจารณาการกู้เงินซื้อบ้านนั้น นั่นก็เพราะอายุงานสามารถสะท้อนถึงความมั่นคงในหน้าที่การงานของเรา หรือธุรกิจที่เราทำอยู่ได้นั่นเองค่ะ โดยที่จะนำไปวิเคราะห์ถึงความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งส่งผลต่อการชำระหนี้ที่สม่ำเสมอ ไม่เกิดปัญหาผิดนัดชำระหรือขาดส่งในอนาคต เพราะถ้าเพิ่งผ่านการทำงานมาไม่ถึง หก เดือน หรือยังไม่ผ่านช่วงทดลองงาน ก็อาจมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน เกิดความไม่แน่นอน และส่งผลต่อการผ่อนชำระหนี้ได้ค่ะ โดยนอกจากรู้ว่ากู้เงินซื้อบ้านต้องทำงานกี่เดือนแล้ว ก็ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ธนาคารหรือสถาบันทางการเงินจะนำมาพิจารณา ซึ่งก็จะมีโดยหลักๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง รายได้ วงเงินกู้และความสามารถในการผ่อนชำระของเราจะขึ้นอยู่กับรายได้ รายจ่ายและหนี้สินในแต่ละเดือน ถ้าเรามั่นใจว่าสามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอ มีรายได้ที่มั่นคง เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่บอกได้ว่าเราจะเริ่มขอสินเชื่อได้ สอง ภาระหนี้ การปลอดภาระหนี้เป็นสถานะที่ดีที่สุดในการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัย หรือสินเชื่อบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีในแง่ของวงเงินที่จะได้รับจากการขอสินเชื่อ รวมทั้งการจัดสภาพคล่องของตัวเองในแต่ละเดือน ดังนั้นเมื่อรู้แล้วว่ากู้ซื้อบ้าน เราก็ต้องวางแผนจัดการหนี้สินที่มีให้หมดเสียก่อน ผ่อนบ้าน ผ่อนบัตรเครดิต หรือภาระหนี้อื่นๆ จัดการให้เรียบร้อย รวมทั้งไม่มีประวัติหนี้เสียในข้อมูลเครดิตบูโรค่ะ สาม อายุ นอกจากรายได้และภาระหนี้ หนึ่งในคุณสมบัติในการขอสินเชื่อตามที่ระบุไว้ในเงื่อนไขของธนาคาร หรือสถาบันการเงิน คืออายุกำหนดให้วัยเริ่มทำงานหรืออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สามารถขอสินเชื่อได้ค่ะ โดยข้อดีของการเริ่มขอสินเชื่อตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยค่ะ ก็คือทำให้มีระยะเวลาการผ่อนชำระได้นาน และได้รับสิทธิ์ในการผ่อนด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า เพราะวัยเริ่มทำงานยังมีภาระในการใช้จ่ายไม่มาก เมื่อเทียบกับภาระค่าใช้จ่ายเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ซึ่งถึงแม้จะมีเงินเดือนสูงขึ้นตามอายุงาน แต่ภาระการใช้จ่ายก็มักจะสูงขึ้นไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย วางแผนแต่งงาน วางแผนมีลูก ค่าเทอมลูก ค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ ค่ารักษาพยาบาล นี่ยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมอีกนะคะ สังสรรค์ปาร์ตี้กินเที่ยวกับเพื่อนๆอีก และอีกข้อดีก็คือ สมมุติเราอายุ ยี่สิบ ต้นๆ เนื่องจากเป็นช่วงปีแรกๆที่สามารถหารายได้ได้เอง และมีความเป็นอิสระสูง การสร้างภาระในการผ่อนชำระบ้าน อาจเป็นหนึ่งในอุบายที่จะช่วยฝึกความรับผิดชอบ และฝึกวินัยการออมเงินได้อีกทางหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับใครที่เพิ่งจบมาใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ รอให้อายุงานถึงซะก่อน และให้คำนึงถึงรายได้และรายจ่ายให้ดีก่อน เพราะเงินเดือนเริ่มต้นน้อยก็อาจจะกู้ได้น้อย อาจจะเริ่มด้วยการเช่าอยู่ไปก่อนตามความเหมาะสม เมื่อรายได้สูงขึ้นแล้ว ค่อยขยับขยายซื้อคอนโด หรือทาวน์โฮมเล็กๆ เพิ่มขนาดไปเรื่อยๆ ก็ไม่สายนะคะ ดีกว่าบุ่มบามใจร้อน แล้วเกิดปัญหาการเงินตามมาทีหลัง เสียเครดิตทางการเงินแต่ละครั้ง เสียเวลาชีวิตไปอีกหลายปีเลยค่ะ ฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะคะ
หากสนใจลงทุนในพูลวิลล่า ทักหาเราได้นะคะ